สวัสดีค่ะทุกคนปูก็จะมามัดรวมรวบตึงนะคะสำหรับน้ำหอมที่ออกมาในปี 2023 ทั้ง 5 กลิ่นที่ปูยกให้เขานะคะเป็นที่สุดแห่งปีเลยก็ว่าได้เพราะว่ามีความหอมทุกกลิ่นแล้วก็เป็นความหรูหราด้วยนั่นเองค่ะแล้วก็เป็นความหอมที่พร้อมกับทุกสถานการณ์เลยไม่ว่าจะฉีดไปในแต่ละวันนะคะหรือว่าจะมีงานกลางคืนหรือว่าจะออกไปดินเนอร์อะไรต่างๆนะคะเขาหอมพร้อมทุกสถานการณ์เลยค่ะ และจะบอกว่าถ้าใครเป็นสาวกน้ำหอมนะคะแล้วก็พลาดกลิ่นไหนไปเนี่ยนะคะต้องมีความได้ลองค่ะเพราะว่าคือฉีดแต่ละกลิ่นเนี่ยนะคะมีความหอมแล้วก็มีคนทักทุกวันเลยค่ะคือถ้าฉีดกลิ่นไหนไปนะคะก็จะมีความแบบมีเพื่อนมาทักอะไรประมาณนี้ค่ะก็จะเป็นอะไรที่มีความหอมแล้วก็ประทับใจมากๆเลยแล้วก็เป็นอะไรที่ปูเนี่ยใช้แบบทุกวันเลยนะคะก็คือบางขวดเนี่ยก็คือใกล้จะหมดไปแล้วเดี๋ยวปูจะมาพูดถึงนะคะในโทนของเขาว่าในโทนของเขาแต่ละน้ำหอมเนี่ยนะคะเป็นโทนอะไรกันบ้างนะคะเผื่อว่าใครพลาดกลิ่นไหนไปเนี่ยต้องมีความได้ลองกันเลยค่ะเพราะว่าไม่อยากให้พลาดเลยสำหรับน้ำหอมที่นำมาเล่าที่เป็นที่สุดแห่งปี 2023 ของปูที่ปูได้ใช้มานะคะแล้วก็มีความประทับใจทุกกลิ่นเลยค่ะ มาไล่กันที่กลิ่นแรกเลยนะคะกลิ่นแรกเนี่ยก็จะออกมาเมื่อต้นปี 2023 เลยค่ะแล้วก็เป็นของ Giorgio Armani ที่เป็นกลิ่น My Way ซึ่งกลิ่นนี้นะคะก็มีความหอมหรูหราแล้วก็บวกกับความมีแบบความเท่ๆลุคแบบว่าโฉบเฉี่ยวไปด้วยนะคะแล้วก็กลิ่นนี้นะคะเขาก็เป็นโทน floral woody แล้วก็ musky ค่ะเรียกได้ว่าฉีดไปนะคะคือแบบหอมพร้อมทุกสถานการณ์มากๆเลยแล้วก็เป็นความหอมที่แบบมีความรู้สึกว่ามีความให้ความมีเสน่ห์กับตัวเราเองด้วยนั่นเองค่ะก็เป็นความหอมที่ลงตัวมากๆเลยสำหรับ My Way ที่ออกมาในต้นปี 2023 ของ Giorgio Armani ค่ะ มาถึงกลิ่นที่2นะคะก็จะเป็นของ Lancôme Idôle Now 2023 ค่ะแล้วก็เป็นโทน Amber Floral แล้วก็กลิ่นนี้นะคะให้ความเป็น feminine มากๆเลยคือจะเป็นผู้หญิงออกแนวที่มีความหวานแล้วก็มีความสวยงามแล้วก็ใส่ชุดเดรสเดินในทุ่งดอกไม้อะไรประมาณนี้ค่ะก็จะให้อารมณ์และความรู้สึกประมาณนั้นแล้วก็ให้ความเป็นแบบผู้หญิงผู้หญิงอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็มีความซ่อนความมีเสน่ห์ในตัวด้วยค่ะ มาถึงกลิ่นที่ 3 ค่ะก็จะเป็นของ Burberry Goddess ค่ะซึ่งออกมาในช่วงครึ่งปีหลัง 2023 เลยแล้วก็กลิ่นนี้นะคะให้ความหอมที่ลงตัวแล้วก็หรูหราเบาๆค่ะคือเป็นความหรูหราที่ไม่ตะโกนแล้วก็มีความหอมที่ละมุนมากๆเลยแล้วก็เป็นโทน aromatic แล้วก็ในโน้ตหลักๆของเขานะคะตั้งแต่ top note ไปจนถึง base note เนี่ยก็จะเป็นวานิลาค่ะเพราะว่าปูเป็นสายกูมองเป็นสายวานิลาเพราะฉะนั้นกลิ่นนี้ปูต้องไม่พลาดแล้วก็จะมีความหอมของลาเวนเดอร์นิดหน่อยค่ะเพราะว่าถ้าเป็นความหอมของลาเวนเดอร์เยอะๆปูก็คงจะไม่ซื้อนะคะเพราะว่าถ้าเป็นลาเวนเดอร์เยอะๆเนี่ยปูก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่ากลิ่นของ Burberry Goddess เนี่ยมีความหอมที่หรูหราแล้วก็ลงตัวมากๆเลยดูจากปริมาณนะคะที่ปูใช้เนี่ยก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยนั่นเองค่ะเป็นอะไรที่ work มากๆเลยแล้วก็สำหรับใครที่เป็นสายกูมองนะคะ Burberry Goddess เนี่ยก็ตอบโจทย์ดีมากๆเลยเพราะว่าให้ความหอมของความเป็นวานิลานะคะที่เป็นความวานิลาที่แบบไม่ตะโกนนะคะแล้วก็ให้ความหรูหราไปในตัวด้วยนั่นเองค่ะ มาถึงกลิ่นที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นของ Prada Paradox Intense 2023 ค่ะ ซึ่งออกมาในช่วงครึ่งปีหลัง 2023 เลย แล้วก็เป็นโทน Amber Floral แล้วก็ฉีดกลิ่นนี้ไปนะคะ ทุกครั้งที่ฉีดนะคะ จะต้องมีคนทักตลอดเลยค่ะว่าวันนี้ฉีดกลิ่นอะไรนะคะ ก็คือจะมีเพื่อนเนี่ยค่ะมาทัก แล้วก็บอกว่าแบบหอมมากๆเลย แล้วก็ชอบกลิ่นนี้มากๆเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ เรียกได้ว่ามีความหอมที่ลงตัว แล้วก็หรูหราแบบเด็ดขาดมากๆเลย เรียกได้ว่าสะกดคนรอบข้างเลยก็ว่าได้ แล้วก็เป็นความหอมที่ติดมากๆเลยค่ะ ติดทนนานตลอดวันเลย ยิ่งถ้าฉีดลงบนเสื้อผ้าเนี่ยนะคะ จะมีความหอมที่แบบว่าสะกดมากๆเลยค่ะ เพราะว่าคือแบบมีแต่คนมาลุมล้อมอะไรประมาณนี้ค่ะ คือแบบใช้น้ำหอมอะไรแบบอยากจะซื้อตามอะไรประมาณนี้ค่ะ ของ Prada Paradox Intense เนี่ยก็สะกดคนรอบข้างได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีความหอมที่แบบหรูหราแบบว่าดีงามมากๆเลย คือแบบหรูหราแบบไม่ต้องตะโกนอะไรเยอะแยะ แต่มีความหรูหราแบบซ่อนลึกๆไว้อยู่นะคะ คือแบบสะกดไปเลยค่ะสำหรับคนรอบข้างที่แบบได้กลิ่นนี้นะคะ ของ Prada Paradox Intense ที่ออกมาในช่วงครึ่งปีหลัง 2023 ค่ะ มาถึงกลิ่นที่ 5 นะคะ ที่เป็นกลิ่น Devotion ของ Dolce & Gabbana แล้วก็เป็นกลิ่นโทน Amber Vanilla ค่ะ ซึ่งถ้าใครเป็นสาวกของกูมองนะคะ ที่เป็นแบบชอบโทนขนม ชอบโทนวานิลาเลยนะคะ กลิ่นนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นความหอมที่แบบเต็มร้อยไม่หักเลยค่ะ แล้วก็ปูรู้สึกว่ากลิ่นนี้นะคะ มันเป็นตัวตนของปูเลย เพราะว่าปูชอบกลิ่นนี้แบบมันหอมสุดจริงๆค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันให้ความสบาย แล้วก็ให้ความที่แบบว่า ดีต่อความรู้สึกมากๆเลย แล้วก็เป็นแบบวานิลาที่ปนกับส้มเบาๆนะคะ คือแบบเป็นอะไรที่หอมลงตัว แล้วก็กลมกล่อมละมุนมากๆเลย แล้วก็มีผู้ชมทางบ้านนะคะ เขาก็หาดูรีวิวนะคะกลิ่น Devotion ของ Dolce & Gabbana นี้แหละค่ะ แล้วก็ไม่เจอใครที่เป็นคนไทยรีวิวเลยนะคะ ก็มาเจอปูนี่แหละที่รีวิวกลิ่นนี้ไว้ แล้วก็เขาก็ไปดม test ที่เคาน์เตอร์ แล้วก็เขาก็บอกว่าพอฉีดไปนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงขึ้นไป เหมือนโดนตกไปโดยที่ไม่รู้ตัวเลยค่ะสำหรับกลิ่น Devotion นี้นะคะ เพราะว่าเป็นความหอมที่แบบสุดจริงค่ะ แล้วก็ให้ความหรูหราแล้วก็ลงตัวดีงามมากๆเลย แล้วก็มีความละมุนที่กลิ่นมากๆเลย ซึ่งถ้าใครที่ยังไม่ได้ดมกลิ่น Devotion ของ Dolce & Gabbana กลิ่นนี้นะคะ เป็นอะไรที่ต้องมีความได้ลองเลยค่ะ เพราะว่าจะโดนไปถึงแบบความรู้สึกโดยไม่รู้ตัว แล้วก็เป็นกลิ่นหอมที่แบบดีสุดหอมสุดจริงๆมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ปูก็จะมาสเปรย์กลิ่น Devotion ของ Dolce & Gabbana นะคะ เพราะว่าเป็นกลิ่นที่ love มากๆเลย แล้วก็ love ทุกกลิ่นนะคะ แล้วก็ทั้ง 5 กลิ่นนะคะ ปูก็จะสเปรย์ไปให้ชุ่มเลย แต่ว่ามีบางน้ำหอมที่มีใช้อยู่เนี่ย บางกลิ่นนะคะ เราไม่สามารถสเปรย์ได้นะคะ ก็คือปูก็จะแต้มตามชีพจรเอานั่นเองค่ะ ก็จะแต้มไปเบาๆ แต่ว่าทั้ง 5 กลิ่นนะคะ ปูสเปรย์แบบชุ่มมากเลยค่ะ คือแบบหอมฟุ้งมากๆเลย แล้วก็ไม่ทำร้ายคนรอบข้างด้วย ปูก็จะมาสเปรย์นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นสาวกน้ำหอมแล้วพลาดกลิ่นไหนไปนะคะ ทั้ง 5 กลิ่นที่ได้เล่ามาเนี่ยต้องมีความได้ลองค่ะ เพราะว่าเขาเป็นน้ำหอมที่ออกมาในปี 2023 แล้วก็หอมทุกกลิ่น แล้วก็ให้ความหรูหราแล้วก็ละมุนด้วยมากๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ